คลิปนี้จะมีเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจนะคะ สมัยสงครามโลกของญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใจไม่แข็งพอก็ไม่แนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะสำหรับในช่องของเราเนี่ยก็ได้ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพูดถึงลักษณะนิสัยของคนญี่ปุ่นมาค่อนข้างจะหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคะ แต่เราพูดถึงในลักษณะของคนที่อยู่ข้างนอกมองเข้ามาในวัฒนธรรมญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกันกับเวลาที่ชาวต่างชาติอ่ะเขาไปอยู่ที่ประเทศไทย เขาก็จะมองประเทศไทยแล้วก็คนไทยในแบบของภาพรวม แต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยเองก็จะรู้กันเองใช่ไหมคะว่าคนไทยแต่ละจังหวัดหรือว่าแต่ละภาคเหนือ อีสานตะวันตกภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็จะมีนิสัยมีวัฒนธรรมแล้วก็รวมไปถึงการกินอาหารที่มันแตกต่างกัน ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนกันค่ะในแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนี่ยคนของเขาก็นิสัยไม่เหมือนกัน และยิ่งลักษณะขนาดของประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างฮอกไกโดจุดที่สูงสุดของเกาะฮอกไกโดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่ใกล้กับรัสเซียมากๆแล้วลงมาที่ด้านใต้สุดก็คือโอกินาวาโอกินาวาก็มีพื้นที่อยู่ติดกับไต้หวันมากๆคือแทบจะเป็นไต้หวันไปเลยแหละแล้วก็เป็นที่มาของคลิปในวันนี้ค่ะว่าเราจะเจาะไปในแต่ละจังหวัดเลยว่าคนญี่ปุ่นที่พื้นเพมาจากแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีนิสัย ประมาณไหนกันบ้าง เช่นเคยนะคะก่อนที่จะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะคลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะแล้วก็มีวันเสาร์ด้วยนานๆทีเนาะแบบครั้งที่แล้ว โอเคค่ะเราจะเริ่มอย่างนี้กันก่อนเนาะว่าเราจะพูดถึงคนญี่ปุ่นในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่เราไปเจอมาเอาแค่ประสบการณ์ของเราก่อนนะว่าเราคิดกับคนญี่ปุ่นในแต่ละที่ว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะยกตัวอย่างข้อมูลที่ได้มาจากเว็บไซต์ guidable dot co นะคะที่พูดถึงลักษณะนิสัยของคนญี่ปุ่นแบบแยกเป็นรายจังหวัดเลยว่าเป็นยังไงบ้างแต่เราจะไม่พูดถึงแบบละเอียดทุกจังหวัดอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคลิปไม่จบแน่ๆ <laughs> แต่ก็เหมือนเดิมนะคะเราได้แปะลิงก์ทุกๆอย่างไว้ให้ที่ description box แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมละเอียดกว่านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านในลิงก์ได้ค่ะโอเคค่ะสำหรับเรานะเรารู้ว่าหลายๆคนอ่ะจะเข้าใจว่าคนญี่ปุ่นอ่ะจะต้องเครียดจะต้องขี้อายจะต้องแบบมีมีความเป็นแบบใดแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับส่วนตัวของเรานะเรารู้สึกว่าเราคุยกับคนฮอกไกโดคนโอซาก้าคนโอกินาวาได้ ง่ายกว่าแบบว่า คุยกันได้เป็นธรรมชาติมากกว่าเข้ากันเป็นเพื่อนกันได้ดีกว่าคนจากฮอกไกโดโอซาก้าแล้วก็โอกินาวาอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้นิสัยเหมือนกันเป๊ะๆนะแต่ว่าสิ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือความ friendly ความชอบผู้คนความที่คุยกับใครก็ได้พูดง่ายๆว่ามีความคล้ายคนไทยอะ แต่เรารู้สึกว่าหนึ่งในสามจังหวัดที่คนมีความคล้ายคนไทยมากที่สุดก็คือโอซาก้า เขาจะสนุก เขาจะตลก เขาจะชอบพูดเล่น เขาจะเข้าใจมุก แบบใจดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าคนโอซาก้าค่ะ คือตัวแทนแบบภาพจำของคนไทยต่อคนญี่ปุ่นที่เวลาเราคิดถึงเรื่องดีๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแตกต่างนิดหน่อยเรื่องของความสะอาดมีระเบียบอะไรเงี้ย เพราะโอซาก้าก็ไม่ได้สะอาดแล้วก็มีระเบียบเท่าที่โตเกียว แต่ก็นั่นแหละถ้าพูดถึงความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าคนไทยอาจจะชอบคุยกับคนประมาณคนฮอกไกโด คนโอซาก้า คนโอกินาวามากกว่า แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เป็นเหมือนแบบไม้เบื่อไม้เมากันเลยของโอซาก้าที่อยู่ติดกันก็คือเกียวโตค่ะ คนเกียวโตอะเนาะด้วยความที่เขาเป็นเมืองหลวงเก่าเป็น ความเจริญแบบเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความผู้ดีแบบผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัว แล้วพอความผู้ดีเก่าอะไรอย่างเงี้ยมาเจอความสนุกสนานของคนโอซาก้าที่แบบว่าโอซาก้ามันอธิบายไม่ถูกอะลองนึกภาพแบบป้าๆแบบมนุษย์ป้าที่ชอบใส่เสื้อมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สนุกสนานอย่างเงี้ย คือโอซาก้าก็จะมีความสนุกสนานประมาณนั้น คนของสองจังหวัดเนี้ยเขาก็จะแบบชอบแอบบ่นๆกันนิดหน่อย คือเขาก็ไม่ได้เกลียดกันนะ แต่แค่แบบว่าคนโอซาก้าก็จะบอกว่าคนเกียวโตอ่ะแบบทั้งดุทั้งโหดทั้งขี้ด่าเขี้ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนเกียวโตเองก็จะแบบคนโอซาก้าที่ทำไมมันถึงได้แบบสนุกเกินเหตุแบบมีสีสันเกินเหตุอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับโอกินาวาเนี่ยด้วยความที่เกาะโอกินาวาเขามีความประวัติศาสตร์อันเลวร้ายที่โดนคนชาติเดียวกันกระทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนโอกินาวาแม้กระทั่งแบบรุ่นหลังๆมาเนี่ยบางคนนะเวลาพูดถึงคนญี่ปุ่นแบบ mainland อ่ะเขาก็ยังจะมีแบบกำแพงกั้นระหว่างโอกินาวากับ mainland ญี่ปุ่นอยู่
สำหรับโอกินาวานะคะ เดิมคืออาณาจักรริวกิวค่ะ อยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นมากว่า สองร้อย ปีตั้งแต่ปี หนึ่งหกศูนย์เก้า แล้วก็จนกระทั่งปีคศหนึ่งแปดหกแปด เกิดการปฏิรูปเมจิขึ้นในญี่ปุ่นค่ะ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารประเทศ และริวกิวหรือโอกินาวาในปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนสถานะจากแคว้นมาเป็นจังหวัดอย่างเต็มตัวค่ะ แล้วก็บอกตามตรงเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคนโอกินาวาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตั้งแต่เปลี่ยนระบบการศึกษา บังคับให้คนท้องถิ่นเนี่ยใช้ภาษาญี่ปุ่นแทนภาษาท้องถิ่นของตัวเอง รวมไปถึงบังคับให้เปลี่ยนระบบการเกษตรจากที่เขาปลูกข้าวปลูกอะไรที่สามารถใช้ได้ในเกาะของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสินค้าเกษตรที่จะ benefit คนญี่ปุ่นมากกว่าคนโอกินาวาค่ะ แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มของสงครามโลกอะค่ะจนถึงตอนจบเลยนะ ญี่ปุ่นก็ได้ทอดทิ้งโอกินาวาตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ แถมในวันที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการตัดเนื้อตัวเองทิ้งก็คือตัดโอกินาวาออกเพื่อยกให้ฐานทัพอเมริกันเข้ามาอยู่ค่ะวันนี้นะคะฐานทัพอเมริกันเนี่ยก็ยังอยู่ในโอกินาวาแล้วก็ที่อื่นๆของประเทศญี่ปุ่นค่ะแต่ กฎหมายของญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถบังคับใช้กับทหารอเมริกันบนเกาะนี้ได้เลย ไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
และที่น่าสนใจก็คือถ้าหากว่าเราอ่ะขอให้คนญี่ปุ่นวาดรูปแผนที่ประเทศของเขาอะค่ะ เขามักจะไม่วาดโอกินาวาเข้าไปด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขาลืมนึกไม่ถึงหรือว่าเขาไม่ได้คิดว่าโอกินาวาเป็นส่วนหนึ่งของเกาะญี่ปุ่น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ดังนั้นถ้าให้มองลึกๆแล้วอ่ะคนโอกินาวาบางคนอ่ะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจไม่สนิทใจกับคนที่เป็นญี่ปุ่นด้วยกันเอง อันนี้เราก็ว่าแบบเออเราก็เห็นใจเขานะ เพราะว่าจากประวัติศาสตร์มันก็โหดร้ายจริงๆอ่ะส่วนคนฮอกไกโดอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะ friendly นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับโอซาก้าและก็โอกินาวาแล้วคนฮอกไกโดจะมีความขี้อายมากกว่า แต่ในความขี้อายของเขาอะเขาก็ยังแบบ เปิดรับอะเขาจะไม่เหมือนคนเอ่ออ่ะคนโตเกียวก็ได้ที่แบบขี้อายแล้วก็แบบปิดไปเลยแบบไม่รับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบคร่าวๆนะจากที่เราสังเกตมาจากที่เราได้ประสบมาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเว็บไซต์ guidable dot co เนี่ยเขาพูดถึงคนญี่ปุ่นในแต่ละพื้นที่ว่ามีนิสัยยังไงบ้าง โดยในเว็บไซต์นี้นะคะเขาแบ่งเลยนะว่าเป็นผู้หญิงแบบไหนเป็นผู้ชายแบบไหนนิสัยของผู้ชายชาวฮอกไกโดนะคะเขาบอกว่าใจดีไม่จุกจิก เป็นคนที่มีความมีเหตุมีผลค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่เอ่อไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสนใจสิ่งใหม่ๆ อยากรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา อันนี้เราว่าจริง เพราะเขาแบบเพราะจะโดนคนฮอกไกโดสัมภาษณ์บ่อยมากว่าที่ไทยเป็นอะไรยังไงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ คือเขาแบบอยากรู้มากๆ ดังนั้นคนที่มีความรู้ความสนใจเรื่องสิ่งใหม่ๆเนี่ย ส่วนมากแล้วเขาก็มักจะไม่เอามา เอ่อตัดสินไม่ judge ว่าสิ่งนี้มันแปลกไปจากเราคือสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังมีความขี้อายตามประสาหนุ่มๆญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเขาจะไม่ปิดตัวเองอืมสำหรับผู้หญิงฮอกไกโดนะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่า จะไม่ชอบการแบ่งแยกเหยียดเพศ เป็นผู้หญิง strong แบบทำงานเก่งทำงานหนัก แล้วก็มีใจที่เปิดกว้างรับวัฒนธรรมค่ะ ก็ผู้ชายกับผู้หญิงก็จะมีความคล้ายๆกันเลยเนาะเรื่องของแบบว่าความไม่ตัดสินคนจากวัฒนธรรมหรือว่าความแตกต่างของเขาอืมต่อไปเป็นจังหวัดมิยากิค่ะ หลายๆคนถ้าพูดถึงมิยากิเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมิยากิคือที่ไหน แต่ถ้าพูดถึงเซนไดทุกคนอาจจะรู้จักคำว่าเซนไดมากกว่ามิยากิ แต่จริงๆแล้วเซนไดเนี่ยเป็นเมืองเมืองนึงที่อยู่ในจังหวัดมิยากิค่ะ ทีนี้มาดูหนุ่มๆชาวมิยากิกันบ้างค่ะว่านิสัยของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความใจเย็นแต่แอบดื้อนิดนึงนะ ดื้อแบบไม่ค่อยฟังใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคน friendly คุยง่าย แอบเป็นคนคิดเยอะ คิดเล็กคิดน้อยนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่มีความ proud ในตัวเอง ก็ตอนแรกเขาบอกว่าดื้อเนาะไม่ฟังใคร ก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีความแบบ proud มั่นใจในตัวเองพอสมควร ส่วนผู้หญิงคนมิยากินะคะ เป็นคนที่ใจดี คิดบวก แล้วก็แบบ enthusiastic อันนี้คือไม่รู้ว่าจะแปลใช้คำภาษาไทยอะไรให้มันแปลออกมาแบบเป๊ะๆได้อารมณ์เหมือนคำนี้อ่ะ อืมเขาจริงๆสำหรับเรานะ เรามีความรู้สึกว่าคนมิยากิอ่ะเป็นคนน่ารักอ่ะ โดยเฉพาะผู้หญิง เรามีเซนเซที่สอนภาษาญี่ปุ่นคนนึงอะค่ะ จริงๆอายุเท่ากัน เขาเป็นคนที่น่ารักอะน่ารักแบบน่ารัก <laughs> ท่าทางนิสัยความใส่ใจเงี้ยเขาจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักแบบคาวาอี้อะทุกคน เขาน่าจะเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นในอุดมคติของชาวญี่ปุ่นอะ <laughs> แต่นั่นแหละค่ะ เขาเป็นคนมิยากิ อืม ทีนี้เรามาดูโตเกียวกันบ้างค่ะ โตเกียวบ้านเราเอง บ้านเรา สำหรับหนุ่มๆชาวโตเกียวเนี่ยนะคะ คือมันโตเกียวอะเนาะแบบ เมืองหลวง เมืองแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายโตเกียวก็จะมีการ act แบบ act cool ๆนิดหน่อย แล้วก็แต่งตัวแบบต้องพยายามแต่งตัวดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงโตเกียวนะคะ อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าเขาจะเป็นสาย strong ค่ะ จะเป็นแบบพวกมี พลังเยอะ พวกทำงานเยอะ ทำงานหนัก powerful แล้วก็มีความ proud มีความภูมิใจในตัวเอง แต่งตัวเก่ง ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ คนโตเกียวอะ ก็จะเป็นชีวิตของชาวเมืองหลวงเหมือนกันทุกๆที่อะค่ะ เราว่าคนโตเกียวจะไม่มีลักษณะนิสัยที่มันชัดเจนโดดเด่นออกมามากขนาดนั้น เพราะว่ามันก็เหมือนกรุงเทพแล้วก็เมืองหลวงประเทศอื่นๆนะเนาะที่แบบว่าคนต่างจังหวัดก็แบบหลั่งไหลเข้ามาทำงานกันเยอะมากเงี้ยค่ะ ดังนั้นวัฒนธรรมทุกอย่างมันก็ถูกแบบ ผสมปนเปกันไปสุดๆแล้ว คนโตเกียวโดยพื้นเพคนโตเกียวโดยแท้จริงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ดูต่างไปจากคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในโตเกียวเท่าไหร่ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งค่ะ ก็คือคนต่างจังหวัดมักจะมองคนโตเกียวหรือว่าเมืองโตเกียวว่าไม่น่าอยู่ คนใจร้าย คนเย็นชา ชีวิตเร่งรีบ ชีวิตไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้ คือเหมือนกันกับที่คนไทยมองญี่ปุ่นว่าเครียดไม่มีความสุข ดุเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกันคนญี่ปุ่นทั่วไปเขาก็มองเข้ามาในโตเกียวว่าก็เป็นแบบเดียวกัน ทีนี้เราข้ามไปดูที่โอซาก้ากันบ้างค่ะสำหรับโอซาก้าเนี่ยเราคิดว่ารวมได้เลยผู้ชายกับผู้หญิงนิสัยเหมือนกันเลย ก็คือพูดเก่ง เป็นคนร่าเริง ชอบคุยกับผู้คน แล้วก็ชอบเล่นมุกตลก เข้าใจมุกตลกได้ดีเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วคนโอซาก้า มีนิสัยที่ใกล้เคียงกับคนไทยมากๆเลย เวลาคนโอซาก้าไปเมืองไทยเขาก็จะแบบชอบคุยกับคนไทย ชอบคนไทย เวลาคนไทยมาเที่ยวโอซาก้าก็จะชอบคุยกับคนโอซาก้า ชอบเที่ยวโอซาก้า คือตบมุกรับมุกกันได้ดีมากค่ะ คนไทยกับคนโอซาก้า อืม ต่อมาไปที่จังหวัดใกล้เคียงโอซาก้าแล้วก็เป็นเมืองหลวงเก่าก็คือเกียวโตนั่นเองค่ะ คือถึงแม้ว่าเป็นเมืองหลวงเก่าเนี่ยแต่ยังไงเขาก็มีแบบจิตวิญญาณของความเป็นเมืองหลวงอยู่ ดังนั้นหนุ่มๆคนเกียวโตเนี่ยเขาก็จะมีความคูล แต่มันก็จะเป็นความคูลในลักษณะของผู้ดีเก่า ซึ่งมันจะแตกต่างนิดนึงกับคนโตเกียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างปิด ค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยเอ่อเปิดใจรับอะไรมากเท่าไหร่ สำหรับผู้หญิงชาวเกียวโตก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นคนที่มีอารยะความเป็นผู้ดีเก่าอะ <laughs> วัฒนธรรมญี่ปุ่นเก่าๆในบางมุมก็ยังคงไหลเวียนวนเวียนอยู่ในเลือดของคนเกียวโต ทีนี้เรามาดูฟุกุโอกะกันค่ะ เราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยไปคิวชู สำหรับผู้ชายฟุกุโอกะนะคะ เขาบอกว่าดื้อ <laughs> ขึ้นมาอันแรกเลย รักความแฟร์ความยุติธรรมเป็นที่หนึ่ง แล้วก็มีความแบบรอยัลแบบรักซื่อสัตย์ในคนที่เขารู้จักคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันแชร์ได้ไหมว่าคนฟุกุโอกะที่เรารู้จักเนี่ยนิสัยเขาเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับผู้หญิงชาวฟุกุโอกะนะคะ เป็นคนที่มีเหมือนปณิธานอันแรงกล้า มีความรับผิดชอบสูง มีความสันโดษ แล้วก็เป็นคนรักบ้านติดบ้าน อืม สุดท้ายแล้วนะคะก็คือโอกินาวานั่นเองค่ะ สำหรับหนุ่มๆชาวโอกินาวานะคะ เขาบอกว่ามีความสดใสร่าเริงนะ cheerful มีจิตใจที่รักบ้านเกิดค่ะ แล้วก็มีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีความแบบ conservative แบบหัวโบราณ แล้วก็มีความรักภูมิใจในความเป็นโอกินาวาสูงมาก เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่บอกอะเนาะ ประวัติศาสตร์ระหว่างคนโอกินาวากับคนญี่ปุ่นแบบ mainland เงี้ย ค่อนข้างจะแบบ กระทบกระเทือนจิตใจของคนโอกินาวา ดังนั้นเขาจะยึดเอาความแบบเป็นโอกินาวาที่แบบภาคภูมิใจสุดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงชาวโอกินาวานะคะ ก็เช่นกันว่าเป็นคนที่เอ่อสดใสร่าเริง เป็นคนที่เปิดกว้างรับสิ่งต่างๆใหม่ๆ active ตลอดเวลา ทำงานหนัก เป็นคนคิดบวกไม่คิดเล็กคิดน้อย อันเนี้ยเราว่าเป็น mentality หลักเลยของคนที่อยู่เอ่อโซนเมืองร้อนนะคะ เพราะถ้าเราสังเกตคนโซนเมืองร้อนน่ะจะมีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย อย่างเช่นแบบเอ่อสดใสร่าเริง เป็นคนแบบอะไรก็ได้ไม่คิดมาก ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนโอกินาวา คนไต้หวัน คนไทย คนเวียดนาม อะไรเงี้ย ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยลักษณะนิสัยณตรงนี้นะ เป็นไงบ้างคะกับลักษณะนิสัยของคนญี่ปุ่นในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่รู้จักคนญี่ปุ่นที่เอ้ยมาจากจังหวัดนี้อยากจะแชร์ว่าเขามีลักษณะนิสัยยังไงเนี่ยก็สามารถแชร์ได้นะ โดยเฉพาะคิวชู เพราะว่าเราไม่เคยไปคิวชู เราไม่รู้ว่าคนคิวชูเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยประมาณไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวิธีนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสถิติ แล้วมันก็ based on ข้อมูลที่มันมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีความมูเหมือนกับการดูกรุ๊ปเลือดของคนญี่ปุ่นนะคะ ดังนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือถ้าเราอยากรู้ว่าใครจะนิสัยประมาณไหนให้ถามว่าเขาอ่ะบ้านเกิดมาจากไหน ถ้าเรารู้จังหวัดบ้านเกิดของเขาเราอาจจะพอเดาได้ว่าเออบ้านเกิดเขาวัฒนธรรมเป็นประมาณนี้ แสดงว่าเขาอ่ะจะต้องมีนิสัยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเจอเพื่อนญี่ปุ่นคนใหม่ หรือว่าเจอคนญี่ปุ่นที่เข้ามาแบบจีบๆมาคุยด้วยอะไรเงี้ย เราอยากจะรู้คร่าวๆว่าเขานิสัยประมาณไหน ก็ลองถามก็ได้ว่าเขาเกิดที่ไหนบ้านเกิดเขาคือที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เหมือนกับเดาได้อะว่านิสัยของเขามันจะไปในแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะ แล้วก็จะมีบางครั้งที่ลงวันเสาร์ด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย